จับไว้อยู่จับไว้อยู่ เอานวัดนวัดนวัดเอาซ้ำเลยมันมาแล้ว ครับ PX ครับ PX ของเรา ลอกใหญ่ปลาใหญ่มาแล้วมาแล้ว ระวังนะระวังนะ งัดครับงัด โลดที่มาแล้ว เฮ้ยเฮ้ย เตรียมอุปกรณ์กันนะฮะ ล็อกชูก่อน ไม้นี้ต้องใส่ล็อกชูไม่ใส่ไม่ได้ มันลื่น ล็อกชู ใส่แล้วมันมั่นใจเวลาเดินบนก้อนหิน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผมวันนี้ผมมีโอกาสออกหมายตกปลาชายฝั่งทะเลนะครับผมหมาย Little Bay นะครับผม อยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองซิดนีย์ออสเตรเลียนะครับผม วันนี้นะผมจะมาตก ทุ่นลอยเหยื่อสดนะครับผม อุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์ รอกสเตลล่าเบอร์ 14,000 นะครับผม คัน 7 ฟุตนะครับ คันที่ผมใช้เป็นคัน 7 ฟุต weight ที่ผมใช้วันนี้จะอยู่ที่ PE 8 ถึง 10 เลยนะครับผม ผมใช้คันใหญ่เลยนะ สาย PE 5 นะครับผมสาย PE 5 ในรอกนะ ที่จริงมันต้องใหญ่กว่านี้นะที่จริงจะเป็น PE 8 จะดีมากเลย สาย shock lead 100 ปอนด์นะครับผม แล้วก็จะมีทุ่นนะครับ ทุ่นที่ผมใช้เป็นทุ่นของเกาหลีนะครับผม เบอร์ 20 75 แล้วก็ตัวเบ็ดที่ผมใช้เป็นตัวเบ็ด เบอร์ 7O นะครับ นี่ตัวเบ็ด ผมจะตกแบบทุ่นลอยเหยื่อสดนะครับ ทำเหยื่ออ่อยก่อน ขนมปังผสมน้ำอย่างเดียวนะครับ นายโรเบิร์ตฮิลแม็กมาแล้ว โอ้ใสสวยเบิร์ดว่ะ
กินกิ๊กสีแดง
หวานเจี๊ยบโอ้โห ลายสวยว่ะ
พี่เต๋าตามหาหลายปีครับตัวนี้
ผมนี่เบ็ดยังไม่ลงน้ำเลยผมเอ้ยลุดลุดที่หมาแล้ว เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โหไอ้บ้าไอ้เหี้ยแม่ง
มาเยอะปลาบนฝั่งเหรอ คีบแล้ว
กิ๊กเท่านั้น
มาโดนสองขอไม่เหลือ
ไม่รอด สามเลย
สามขอ
ขอบคุณครับพี่เต๋า
แม็กทูน่า โอ้สวยว่ะตามหามาหลายปีไม่เจอมาทุกคนผมมาตก ปลาเหยื่อก่อนนะครับผม โอ้โห คนเยอะมากเลย So many people at Little Bay โหขึ้น ตกปลาเหยื่อกันฟังหน่อย เอาแล้วได้แล้ว อ้าว ไม่ใช่ Yellowtail ดีกว่า ปลาอะไรวะเนี่ย ไม่เอาไม่เอาไม่ใช่เหยื่อของเรา โอเค มาเลยครับ ไซสวยฮะไซสวยฮะ
มันยังไง
ให้หน้าโต
ขวาเหรอ
ครับหมูขวาหน้ามาติละติละ
ไม่เป็นอ่ะผมเอาก่อน
เอาเลยเอาเลย
ผมไม่เป็นหรอก
นั่นนั่นนั่นไหนไปไหนล่ะ โอ้โห ตกปลาเหยื่อหายาก มาได้เหยื่อละ โอ้โหขึ้น
ชาวบ้าน
หมายนี้อันตรายทุกคนต้องใส่ล็อกชูแล้วก็ life jacket เลยนะ
ยืนตรงนี้อันตราย
ใช่ครับ หาที่ลงก่อน ขอลงสักหน่อยตรงไหนมันว่างบ้างครับ ข้างบนบนพี่เนมติดกัน พี่นกขวาว่างไหม จัดไปขวานี่ละ เราจะเปียกไปพร้อมๆกัน
จับไม่อยู่จับไม่อยู่
นี่ครับปลาใหญ่อยู่ตื้นๆนี่ พี่เอ็กซ์ ลงที่หลังผมโดนก่อนผมอีกอะ
โอ้ย หนักเลยดูเรื่องได้
โอ้โหไซส์สวยครับ
เนี่ยรู้เรื่องเลย
เล็กๆไหนขอดูหน่อย เดี๋ยวมาช่วยแกะ
Thank you มาอยู่ไหมเนี่ย
เล็กๆอะไรเล็กอัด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 
You know they've still haven't caught any marlin.
มาแล้วมาแล้ว ระวังนะระวังนะ ฮะ
Baby king.
Baby king เย็บ
ปล่อยโชว์ฝรั่งไปดอก
Maybe 55 มัน undersize เนาะเราต้องปล่อย เดี๋ยวพี่ปล่อยให้65 เซนนะถึงจะเอาได้อะ
ไปแล้วก็จะปล่อยไปนะครับ
ปล่อยนะ
ปล่อยครับปล่อย
โอ้ย เลื่อนเลื่อนเลื่อน
Hang on, hang on, hang on, hang on. Oh, wait, wait. Yeah, this side, this side. Oh, yeah. The worms. See? Worms. Everywhere.
โอ้เย่เย่โอ้ชิ
Worms.
ปล่อยนะครับ Little Bay ไป let's go
เอาแล้วโอ้โหรู้เรื่องจังหวะนี้ ไอ้เหี้ยคิงเหรอวะ
ไม่ใช่ bonito อะไรของมันนะ
โอ้จังหวะนี้ปิดเสาฮะโอ้งัดนี่ก็โอ้โหงัดจังหวะนี้รู้เรื่องคืออะไร
PE 8ครับ PE 8งัดเหมือน yellowtail แล้วครับ
รู้เรื่องเลยทีเดียวจังหวะนี้งัดไม่งัดงัดไหวไหมงัดสู้ไหม
ไม่ให้สู้แล้วครับ ไม่ให้สู้แล้วครับ
ไม่ให้สู้เลยฮะโอ้โห
ไม่ให้สู้เลยครับ
ไม่ให้สู้ฮะโอ้โหเจอโลกเบอร์14,000นะจังหวะนี้
ลอก 14,000 คัน
ผมต้องหลบให้แล้วครับจังหวะนี้ผมต้องหลบให้แล้ว
PE 8 ถึง10 ครับ
รู้เรื่องฮะโอ้ โห
just yellow tail ครับโอ้โห
หวานเจี๊ยบฮะหวาน
แตกแล้วครับผมคันใหม่
ลุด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 
ตัวแรก
ลุดลุด
อ๋อขึ้นมาพี่โอ้
รอดแล้ว
มาแล้วครับแตกแล้วครับ แตกแล้วแตกแล้ว ไซส์พอๆกันเลยพี่
ใครเอาปลามั่งครับ
เอาผมเอาเนี่ยมา แต่
แตกแล้วแตกแล้วเหลือนกคนเดียว
พี่ต้องปลดนะ เหรอ
โอ้ยอยู่
โอ้ยนะป้อมโดนแล้วครับ
เย้ รวด
เอาจริงดิ โอ้หลุดครั้งหน้านี่เองอะ
พี่ปล่อยสายยาวไปพี่ เมื่อกี้มันไปเยอะมากพี่ปล่อยสายยาวไป
จริงเหรอ
ว้า
ก่อน หลุดไปแล้วเอาตกปลาเยอะกันตกเยอะๆตอนนี้8 โมงกว่าแล้วครับทุกคน ปลาเงียบเลยครับปลาใหญ่ไม่ค่อยเข้า แล้วก็เราก็ตกปลาเหยื่อ yellowtail หายากมาก ในเวลา ปลาเหยื่อมันตายอ่ะมันไม่ค่อยชาร์จเหยื่อเลยนะครับ มันชอบเหยื่อเป็นๆแบบนั้นนะ เหยื่อที่ยังมีชีวิตอยู่ที่มันยังดิ้นอยู่อ่ะ เหยื่อตายแล้วมันไม่เล่นเลยเป็นไงบ้างครับ
แห้วครับ
เฮ้ยใจเย็นๆสงครามยังไม่จบ
ลงทางยังไม่จบนะ
เดี๋ยวมันต้องมา
ต้องมาแน่ ปัญหาก็คือตอนนี้นะ ไอพี่เนียมได้ปลา แล้วผมไม่ได้
เฮ้ยใจเย็นๆนี่
ธรรมดาครับ
ทุกคนเคยเห็นปลานี่ไหม กลาฟิตอ่ะเหมือนปลาเข็มบ้านเราแต่มันตัวใหญ่เหมือนทุกคน นี่เดี๋ยวผมจับให้ดู นี่ยาวเป็นศอกแล้วทุกคนโอ้โห ดูปากมันโอ้โดดไปละ อัดเลยครับอัดเลยครับอัดเลยครับ
โอ้ยใหญ่ไป โม
Bonito ขึ้นมาแล้วครับ งัดขึ้นมา โอ้ สวยสวยสวย ไซส์พอดีคำไซส์เนี้ย
ตาม
ใหญ่เหรอพี่ว่าโอเคนะไซส์เนี่ย นี่เรามีถุงมือ
โทษเสียงเขาจะ
อันนี้ปลาทรี มาทีละสามเลยเนี่ย
เอาโทษ
ปลาทรีปลาทรี
ให้เซียนหน่อย
เอาหลุดไปหนึ่ง สอง
ใส่ดีๆทั้งนั้นเลย ใครมีทุนเอาทุนเลยพี่เทพเก็บ
มาแล้วมาแล้วทีมงาน ตอนนี้ผมก็ได้ bonito ไปหนึ่งตัวแล้วนะครับผม อุปกรณ์คันเบ็ดชุดใหม่ผมที่ผมซื้อมา เตลล่าเบอร์ 14,000 ทุกคน คัน 7 ฟุต weight PE 8 ถึง 10 นะครับผม bonito ไซส์กิโล 2 กิโลได้งัดสบายแล้วครับผมไม่ได้มีโอกาสได้สู้เลยครับ งัดโหดจริงๆชุดนี้ครับผมอยากเจอไซส์ใหญ่ๆสัก 10 โลนั่นแหละผมอยากเจอมากเลย ที่จริงมาตามหา kingfish ทูน่า ไอ้ bonito ที่ปลารับแขกอยู่แล้วทุกคน หมายนี้นะหมายมหาชนนะครับหมาย Little Bay นะไม่ไกลจากตัวเมืองซิดนีย์ออสเตรเลียสักเท่าไหร่นะครับ ปอด king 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 สองตัวสองตัวตามไอ้ตัวเนี่ย มันตามไอ้ตัวนึงพี่
I know.
ไอ้โดนโดนแล้วโดนแล้ว โอ้ย โหสู้ใหญ่เลยครับพี่เนมงัดมาพี่เนม โอ้โหได้อยู่ได้อยู่ ระวังระวังเลื่อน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  ของแท้ของแท้ โอ้โหสวยสวยสวย น่าจะได้ไซส์อะตัวเนี้ย นี่ข้างๆเนี่ย ข้างๆนี่ของแท้เนี่ย ครับพี่เอ็กครับพี่เอ็กของเรา โอ้พี่น้องป้อมก็โดนครับ ปลาเริ่มเข้าแล้ว ทางไหนพี่ทางไหนดมเก็บให้มา เดี๋ยวพันกันเอาเอา
อะไรแล้วครับหมดแรงแล้ว อะไร
อัดพี่อัดอัดพี่อัดอัดเข้าไปอัดเข้าไป
ยังใหญ่ฮะยังใหญ่ครับ
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
โอ้ใหญ่เยอะพี่ขาวจั๊วเลยพี่ไม่รู้ปลาอะไร โอ้ย ไปแล้ว ขาด
โอ้ยเสียดาย
ปลาอะไรเนี่ย ว้าว Another one. Good size, brother. Good size. Wow, good size, good size. Bonito, big one.
แม็กเหรอ เกี่ยวข้างเกี่ยวข้าง
Now the new rod is bad size, huh?
โอ้ Bonito good size bro โดนข้างด้วยไม่น่ามันเกี่ยว อยู่ข้างๆผมเนี่ย
อุ้ยกิ่งเล็กกิ่งเล็กตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็ก
เล็กก็เอาพี่เวลานี้ คิงคิงคิง Bonito bonito โอ้โห
กินแม่ปลากินคนไม่อาบน้ำว่ะ โอ้ยโฉบแล้วโฉบแล้วโฉบแล้ว
เอานวัดนวัดนวัดเอาซ้ำเลยมันมาแล้ว โอ้โหดีมันวิ่งมาซ้ำอีกอะ เห็นพี่นะ ปิดเบรกอัดแล้วครับอย่าให้มันได้สู้ครับ <laughs> ลอกใหญ่
นั่นไงกูว่า
ลอกใหญ่ปลาใหญ่
ไอ้บ้าไอ้บ้า
สองครับมาสองเลย
น้องชายผมมาแล้ว
สุดยอด
น้องชาย
นี่ นี่ ไซส์โอ้โห2 กิโลกว่านะ
ไม้แรกก็โดนไม้แรก เอาไหมเอาไหม
อัดแล้วครับเตอร์อัดแล้วครับ
ไม้โอ้โหมันใหญ่ ตัวใหญ่อยู่แล้ว
โอ้โหมันเข้าเป็นฝูงแล้วตอนเนี้ย ปลาเข้าฝูงปลาเข้าฝูง
ยก
รอบเดียวรอบเดียวนั่นออกแล้วออกแล้ว เตอร์เตอร์เตอร์
ปลามุดปลามุดปลามุดไป
พี่นกข้างหลังระวัง
สบายเลย
เอามาแล้วครับมาเลยมาเลยนั่นแหละ
ให้นกดูหน่อย
โอ้โห
ไม่ได้ยินไม่ได้ยิน
สวยสวยมากอะดู
น้องผม
แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
สวยงาม
ยอดเลยครับจับปลาโชว์นะครับจับปลาโชว์เลย
ยอด
นี่
ไม้แรกยัง
ไม้แรกไปโดนแล้วครับ
ให้นกเขาดูหน่อยตกกันยังไงเนี่ย
มีคนไม่ได้ปลาอยู่หนึ่งคนครับไม่รู้ใคร เดี๋ยวผมจะตัด คอแล้วก็หลั่งเลือดนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่หลั่งเลือดปลาประเภทนี้เนื้อมันเปรี้ยวทุกคน เราไป ทำอาหารมันรสชาติไม่ค่อยดีเราต้องเดนเลือดมันออกให้หมดก่อน ปาดคอแล้วก็ตัดหางนะ ตอนตัดคอที่ผมจะไม่ถ่ายนะเดี๋ยวคลิปติดเหลืองอีก
โอเค
มาทุกคนกินข้าวกินข้าว หมูย่างหมูย่าง
เอาชัว
น้ำพริกตาแดงพี่อร่อยครับ ยอด
ซื้อมาจากนั่นละนั่นเดือนละ ไอ้เกลือชุ่มเลยต้องกิน
แหนมด้วย
สมหมูสมว่า เอา
ข้าว
ไม่บาสไม่เขา
แย่งกันกินอร่อยไหม ยอด
เข้าปากเข้าปาก
มันก็ได้หิ้วปลาเนาะ ว้าวคู่ซ้าย
ร้องอะไรกันวะ
ปลาเข้าดิต่อ กูสไตล์กูสไตล์ดู หิ้วกันมาเลยหลายตัวเลย มานะมากินข้าวมา แรกก็ได้เหรอโอ้โหทีมงาน มาพักเติมพลังก่อน
เออเรียกไม่รู้
เหยื่อปลอมตีทีเดียวรู้เรื่องเลยอ่ะ
ไม่เดียวรู้เรื่องเลยนี่ดูสิไม่หลุดแล้ว
งัดครับงัดงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดโอ้โหขาวมาแล้วครับลอยลอยมาแล้ว
โอ้โห โดนน้ำมาตั้ง3 ชั่วโมง
ท่าสวยฮะท่าสวยฮะ เกี่ยวค้างครับ
เฮ้ยไม่เกี่ยวข้าง
เกี่ยวข้างไว้น้ำนะเกี่ยวข้างแห้วนะ เกี่ยวข้างแห้วนะเกี่ยวนะ
โอ้ยเกี่ยวปลา เห็นไหม
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา เฮ้
ครับผมโอ้โห
เกือบหลับกลับมาได้ฮะ
เกือบตาย
เอาแล้วคอปเตอร์โดนอีกแล้ว
ไม้ที่ 3ติด3ไม้ติด
ปลาตายปลาเบนเตอร์
ทำให้นกดู
ปลาตายปลาเบน
มันน่าจะสวบตายตั้งแต่แรกอะพี่
ดูข้างหน้าเลยแล้ว
กินหมดครับหิวจัด
เหยื่อหายากตอนนี้ปัญหาของเราอ่ะปลาเข้าฝูงแล้วเนี่ย
ตายก็กินเป็นก็กิน
ยกครับเตอร์ยกครับ โอ้ยเกิน
ลูกศิษย์ลูกศิษย์เสร็จอีกแล้วเนี่ย3ไม้ติดนี่
สามไม้ติดวันนี้ต้องยอมเขาครับเตอร์ มันตกปลาเหยื่อยากอะทุกคนเลย มันมีเป็นล้านอะแต่ว่ามันไม่กินซาบิเกีย
กูตกจนท้อ
ใช่ครับนะ ตกปลาเหยื่อตกหายตกยากมากวันนี้ นะพยายามต่อไปครับ หาเหยื่อให้ได้ก่อนครับเดี๋ยวค่อยไป เกี่ยวคันใหญ่ เหยื่อหาโคตรยาก
มีได้ว่ากัน
อ๋อตีใกล้ๆนะวะ มันหาทุนไป ปลาเหยื่อนี่แรงขนาดนั้นเหรอ นึกว่าใช่ โอ้โหปลาเหยื่อดิ้นโคตรแรงเลย นึกว่าปลาตอด จริงวะจริงวะ โดนเข่ากะ มันชอบ โหตีปั๊บ ได้เลย มัน ก็ติดสายใครมาวะ ติดสายใครมาเนี่ย
สายมันนั่นแหละ
ไม่เป็นไร มาเลยครับแต้มที่2ครับ ไซส์กิโลกว่าครับหวานเจี๊ยบครับ ปัญหาไม่ใช่ bonito ปัญหาคือปลา yellowtail เรามันหายากพี่
ใช่
หาโคตรยากครึ่งชั่วโมงกว่าจะได้เหยื่อ ได้เหยื่อปั๊บเกี่ยวตีลงไปโดนเลยอะ ไม่เยอะเลยเดี๋ยวไอ้ ตอนนี้ได้เวลาเก็บของกลับบ้านแล้วทุกคน ปลาเข้าไป2ตัว ของพี่เนมนี่ ของทีมงาน เบิร์ดได้แม็กทูน่าว่ะสวยมากเลยตัวเนี้ย แม็กทูน่ากับ bonito ครับความแตกต่าง
เต๋าต้องไปซื้อเหยื่อกิ๊กมาตีแม่คุณล่ะ ไซส์นี้มันไม่กัดปลาทูหรอกไซส์เนี้ย
เหรอ ตอนนี้พวกเราเก็บของเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับผม ปลาบางส่วนอยู่ในกระเป๋าผมแล้วนะครับ เตรียมตัวจะกลับกันแล้วครับ โอ้วันนี้มาลองคันเบ็ดใหม่ครับโดนไป2ตัวครับ bonito ทั้งหมดเลย โอเคทุกคนสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้ทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม จะเจอกันใหม่โอกาสหน้าคลิปหน้าว่าจะไปที่ไหนครับฝากกดติดตามกด Subscribe ไปด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผมสวัสดีครับ เกือบหลับนะพี่ เกือบหลับกลับมาได้นะ
เกือบหลับแต่กลับมาได้ฮะผมจังหวะนี้
โอ้ย เกือบแห้วครับ
ลงน้ำแล้ว
เกือบ
ตัวมันเล็กไป
ไอ้เหี้ยรังแกคนแก่ได้เก่งมึงเนี่ย
แต่เมื่อเช้าแล้วทำพี่ป้อมก่อนเนาะ
เต็มถัง